ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือทีมข่าวรายการนุชฟลายครับผมสุรเชษฐ์มากรวันนี้มาพร้อมกับ
คุณชัยครับครับสวัสดีครับ
มาลงพื้นที่เราอยู่ในนี่เลยครับนะไร่มันสำปะหลังของพี่น้องชาวอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ใช่ไหม
ครับครับ
อุตรดิตถ์ที่นี่มีเกษตรกรเขาปันเมนหาเยอะมากนั่นก็คือเรื่องของเพลี้ยแป้งมันระบาดนะในพื้นที่เนี่ยเกษตรกรมันสำปะหลังตอนนี้ปวดหัวตึ๊บเลยแต่ว่าเขาเจอแสงสว่างแล้วสวัสดีคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อทุยครับ
คุณทุย
ครับ
ทุย
ชื่อจริงชื่อ
จำลองแสงคงมีครับ
คุณจำลองนะบ้านอะไรตรงนี้
ครับ อยู่นี่ที่บ้านน้ำอ่างหมู่ที่หนึ่งครับ
บ้านน้ำอ่างหมู่หนึ่งนะ
เขตเขตครับเขตบ้านน้ำอ่างหมู่ที่หนึ่งครับ
เขตบ้านอ่างอยู่ที่หนึ่ง
ครับครับ
นะครับ ในมือถือนุชฟลายสูตร
สูตรหนึ่งครับ
สูตรหนึ่ง
นุชฟลายสูตรหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
นะนี่คือสิ่งและเขาบอกว่าเป็นแสงสว่างที่ช่วยทำให้ต้นนะฮะต้นมันสำปะหลังด้านหลังผมนี่บริเวณรอบต้นเขียวชอุ่มผลชัย
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้
เมื่อก่อนนี้เป็นยังไงครับพี่
มันจะแห้งมันจะไม่งามครับ
เหรอแล้วก็มีโรคอะไรไหม
อืม
มีโรคเพลี้ยแป้งครับ
ครับ เพลี้ยแป้งเพลี้ยแป้งมันเป็นตัวยังไงพี่
เป็นตัวขาวๆน้อยๆเล็กๆอย่างไอ้ขี้ขอโทษนะเหมือนอย่างขี้นกเลยครับ
อืม
อ๋อแล้วก็บีบออกมาเป็นเป็นน้ำไหม
เป็นน้ำครับ
เหรออัน
ครับ
อ๋อ
นี้คือเพี้ยเพี้ยแป้ง
เพลี้ยแป้งครับ
แล้วมันไปกัดกินมันนี่มัน
อืม มัน
เรียกว่าดูดน้ำเลี้ยงใช่ไหม
ดูดน้ำเลี้ยงมันจะไม่โตยอดมันจะไม่แตก
อืม
อ่า
ถ้าว่าไม่รักษาไม่อะไรเนี่ยมันจะตายไปเลยครับ
อืม
มันตายแล้วมันลามไปข้างอื่นไหม
ลามครับมันจะกินลามไปเรื่อยขยายวงกว้างไปทีละน้อยละน้อย
โอ้
แล้วมันมีสารเคมีหรือยาเคมีที่จะมาปราบมันได้ไหม
ที่ผมใช้มาเนี่ยมันไม่ใช้ไม่ได้ครับมันไม่ค่อยอยู่ครับ
เหรอสารเคมีเหรอ
อืม
ครับพวกสารเคมีพวกไอยาฆ่าแมลงพวกที่ท้องตลาดขายนะครับครับ
ครับครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าใช้เพี้ยชะงัดใช่ไหม
เคยใช้
ครับ
แล้วมันชะงัดไหมล่ะ
อืม
มันไม่ใช่ง่ายครับ
มันไม่ชะงัด
มันไม่อยู่ครับ
มันปราบไม่อยู่
มันไม่อยู่ครับ
มันลามไปใหญ่เลย
ยามลามครับ
เหรอ
อ๋ออืมพี่ปลูกเนี่ยมันสำปะหลังของพี่เนี่ยทั้งหมดกี่ไร่
ครับ ตรงนี้แปลงนี้มีสองไร่ครับ
เหรอใช้พันธุ์อะไร
พันเกษตรศาสตร์ครับ
พันธุ์เกษตรศาสตร์
ครับ
เมื่อก่อนนี้แปลงนี้ที่เก็บผลผลิตสองไร่เนี่ยได้กี่ตันครับพี่
นะ
สิบกว่าครับ
สิบกว่าตัน
สิบกว่า
สิบกว่าตันครับ
อืม
เอ่อกว่านี่มันต้นต้นหรือปลายปลาย
สิบกว่าตันปลายปลายครับ
ปลายปลายเนาะ
สิบกว่าตันไปปลายฮะหนาวละ
ครับ
คราวนี้พอเพี้ยแป้งมันระบาดอย่างนี้ปั๊บเอาอะไรมาใช้ก็ไม่หายสักที
ไม่หายครับ
ในที่สุดได้นุชฟลายมา
ได้ได้นุชฟอร์ไลท์นี่ครับ
ใครแนะนำมา
ก็ พี่น้องครับ
พี่น้องกัน
พี่น้องกันครับเขาใช้อยู่เขาแนะนำมา
อ่า แนะนำมา อ่ามั่นใจไหมทีแรกว่าจะมันจะช่วย
ก็
ช่วยได้เรื่องของปราบเพี้ยเนี่ย
มันมันมันไม่ค่อยมั่นใจเพราะพอมันใช้มาหลายอย่างแล้วมันไม่ค่อยมั่นใจ
โอ้โห
โดนหลอกมาเยอะใช่ไหม
ครับ
เล่นเอาเกษตรกรเข็ดบ้างเถอะ
อ่า
มันไม่ค่อยมั่นใจ
เหรอฮะ
ครับ
และนอกจากนั้นยังมีส่วนผสมน้อยนิดเท่านั้นเนี่ยกี่ซีซีนะ
อืม
ห้าซีซีครับต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำน้อยไปใหญ่เลย
ก็ถังพ่นเรานี่ครับถังพ่นเราเนี่ย
เดียวเอง
น้อยไปใหญ่เลย
ครับแล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงผสมไม่มีอะไรครับ
ถัง ถัง
อ่า
อ๋อพี่ใช้สูตรหนึ่งล้วนๆเลยเหรอ
ล้วนๆ
อืมอืม
อุ้ย พี่มั่นใจได้ยังไงอย่างนั้นเออ
ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ลองใช้ไปดูประมาณสักสิบวันนะมาดูที่โอ้โหมันผิดแปลกหูแปลกตาเลยครับ
โอ้เหรอฮะ
ไอตอนไอตอนฉีดไปเนี่ย มันมีกลิ่นอะไรไหม
ไม่มีกลิ่นครับ
กลิ่นก็ไม่มี
ไม่มีครับ
อือหือ
อืมนี่
เหมือนเหมือนกับฉีดน้ำเปล่าใช่ไหม
ปลอด ครับครับเหมือนกับฉีดน้ำเปล่านะปลอดสารพิษครับอย่างเงี้ย
พูดง่ายพูดง่ายๆคือมันไม่ได้มีความมั่นใจแล้วมันจะมันจะช่วยได้
แล้วไม่มีความ ไม่มีความมั่นใจอะไรเลยครับ
สิบ
อืม
สิบวันใช่ไหม
ครับสิบวันมาดู
ถัดมามาดูเลยเป็นไงอ่ะ
ครับ ดีครับผิดหูผิดตาเลยครับเนี่ย
โอ้เหรอ
มันมันเป็นยังไงพี่ลองชี้ให้ดูดิ
ครับ
อาชีดิมันดียังไงนี่
มันจะแตกยอดโป่งมาอย่างนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่
อย่างนี้ที่ทั้งมันจะเป็น
อ๋อนี่นี่นี่คือผ่านเป็นเพี้ยแป้งมาแล้ว
อันนี้นี่ นี่นี่มันเป็นมาแล้วครับเป็นมาแล้ว
อ๋อและ
อ๋อ
และ
ไอ้นี่แตกยอดใหม่มา
แตกครับแตกยอดใหม่
โอ้
โอ้แตก
มา
เห็นไหม
ยอดใหม่มามันใบใหญ่กว่าเก่าอะพี่
ครับใบใหญ่ครับ
ใบใหญ่กว่าเก่าด้วย
มีครับเนี่ยเนี่ยดูดูสังเกตดูได้เลยครับเนี่ย
อืมอืมอืม
นี่นี่นี่โอ้โหพี่นี่นี่ต้นนี้ชัดเลยพี่นี่
นี่นี่ครับ
นี่ตัวนี้เป็นไงฮะ
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
นี่ครับ
โอ้โหโอ
โอ้นี่มัน้แตกยอดใหม่นี่
มันจะมีตลอดเลยครับเนี่ย
เนี่ย
เอาเหรอฮะ
ตอน
พี่
ตอนที่ก่อนที่ผมจะใช้ตรงนี้มันจะเห็นแต่ดินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยมีแต่ดิน
เห็นแต่ดินกับกับไอ้
โอ้
ไอ้
ก้าน
ไอ้ก้านที่เป็นปุ้มๆ
งี้
ท่อน
อย่างเงี้ย
ก็งอ
มัน
ครับ
อือ
นะแต่
แต่นี้นี่มัน
หือ
ว่าตอนนี้
แตกมันแตกมาเยอะเลยครับ
ใบเขียวชุ่มหมดแล้ว
ครับ
โอ้
มัน
อืม
เราเราถ่ายรูปไว้ด้วย
ผิดหูไปตา ครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้น
อ๋อ
นี่ต้องบอกว่าให้พี่มองดูใบมันสมบูรณ์ขึ้นไหม
สมบูรณ์ครับ
ต้นต้นล่ะ
ลำต้นก็สมบูรณ์ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ดินแตกๆนี่หมายถึงอะไรเนี่ย
จะเริ่มลงหัวแล้วครับ
อ๋อเหรอนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณกับสามเดือนแล้วจะจะได้แล้วก็ไม่รู้นะสามเดือนครับเนี่ย
เหรอฮะ นี่ถ้าลงถ้าลงหัวเนี่ยแล้วมันเริ่มลงเนี่ยแล้วเขาจะใช้สูตรไหนคุณชัย
ถ้าลุงหัวก็ใช้สูตรสอง
โอ้นี่เริ่มใช้สูตรสองได้แล้วนะ
นะครับมันเร่งหัวเร่งแป้งเลยครับ
เหรอฮะ
ฮะสูตรสองเนี่ยเนี่ย
โอ้นี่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 อ่านี่นี่สูตรหนึ่งใช่ไหม
นะครับพี่ถือสูตรหนึ่งไว้นะ อ่านี่สูตรหนึ่งนะครับถ้าสูตรสองนะครับนี่สูตรสองนี่ก็คือเร่งแป้งเร่งเพิ่มน้ำหนัก
อ่า ต้องอันนี้ อืม
นะครับเพิ่มรสชาติแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าหัวมันจะใหญ่ขึ้นเขาเรียกว่ามีการขยายหัว
เออนี่
ถ้าขยายหัวเมื่อไหร่ดินพี่ระเบิดแน่นอนเลย
ครับ
นั่น
พอพูดอย่างนี้ปั๊บนั่นหมายถึงว่าขุนชัยจะต้องมาดูตอนเวลาดึงหัวออกจากดินถูกไหม
แล้วจะมาค่อยๆคุยคุยกันเนาะ
เอ อ
ครับ
โอ้โหดินดินมันแตกดินระเบิดแล้วเนี่ยมันแสดงว่าหัวมันต้องใหญ่
เออ มั่นใจหรือว่าประทับใจนุชฟลายขนาดไหน
ครับมั่นใจและประทับใจด้วยครับ
ประทับใจด้วย
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยแล้วครับถ้าอย่าง
เต็มร้อย
เต็มร้อยเลยนะ
นี้นะครับ ครับถ้าอย่างนี้เราเต็มร้อยนะครับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยท่านผู้ชมฮะ
ครับ
เนี่ยครับก็คือผ่านจากเพี้ยแป้ง
ครับ
อืม
นะครับคือเอาเพี้ยแป้งอยู่
ผ่านมาเลย ครับ
แล้วก็ตัวตัวเพี้ยเนี่ยหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ย
มันไม่มีครับมันหายมันหายไปเลยครับ
มันไม่มี มันฟอ
ครับ
โอ้โห
อืม
มันหายไปเลยครับ
มันไม่มียาฆ่าแมลงเลยนะอันเนี้ย
ครับไม่มีครับผมก็ยังไม่มั่นใจพอฉีดดูแล้วโอ้โห
แล้วเพี้ยแป้งมันไปได้ยังไงอ่ะ
ก็ผมก็ยังว่า
นั่นน่ะสิ
นี่ผม
โอ้ก็คือของเราเนี่ยครับสูตรหนึ่งนะครับคือมันไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับต้นพืช
ไป ครับ
อ่า
เมื่อสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนแข็งแรงอ่ะแข็งแรงปุ๊บไอ้โรคที่อยู่ปุ๊บมันก็ไป
ใช่
นั่นนี่แหละครับสูตรหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ปลอดสารพิษด้วย
ครับ
ครับ
นะครับโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ นี่คือความพึงพอใจเลย
ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อคนคนฉีดครับเนี่ยครับ
อะไรนะ
คนฉีด
ไม่เป็นอันตรายต่อต่อคนฉีดครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อคนฉีดเพราะว่า มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
นะไม่มีสารเคมีส่วนผสมด้วย
ครับครับครับ
นะครับนี่คือความพอใจของพี่น้องชาวอำเภอตรอนท่านผู้ชมแล้วครับที่มีปัญหาเรื่องราวของเพี้ยหรือว่าปัญหาอื่นใดที่เกิดขึ้นกับต้นมันสำปะหลังใช้นุชฟลายทั้งสูตรหนึ่งและก็สูตรสองสิครับ
นี่ครับใช้อันนี้ครับ นุชฟอร์ไลท์นี่ครับดีจริงๆครับป้องกัน โรคเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยอะไรครับ ผมว่าใช้ได้คุ้มค่าครับห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร ได้ผลเกินคาด
อืม
นุชฟอร์ไลท์มีแต่ของดีๆ